ก็บอกแล้วว่าราคามันคุ้มค่าคุ้มค่ามาถามหาตอนนี้จะให้ป้าทำยังไงล่ะทุกคนป้าไม่ได้ผลิตเอง <laughs> ก็เป็นสินค้าของโรงงานใน TikTok อะทุกคนป้าแค่มารีวิวขายเฉยๆนะพอสั่งมาแล้วป้าก็เปิดออกดูแล้วป้าก็คำนวณไงเพราะว่าเคยซื้อเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ข้างนอกมันเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ไงก็เลยรู้ว่าเออมันคุ้มแล้วเนี่ยมันเกินคุ้มแล้วตัวนี้มันสามารถถักสายกระเป๋าแบบแบนได้ก็ได้มาสิบชิ้นความยาวเกือบสี่เซนก็ได้มาห้าคู่สิบชิ้นห้าคู่ก็ไปเท่าไหร่แล้วล่ะแล้วอันขนาดที่สองอันนี้ก็คือสามเซนครึ่งสามเซนครึ่งนี้ได้มาสิบห้าชิ้นอันนี้ป้าใช้ไปแล้วหกชิ้นนะคะแล้วก็อันที่สามอันนี้จะเป็นขนาดสามเซนอันนี้ได้มายี่สิบชิ้นนะทุกคนใช้ถักกระเป๋าแบบสะพายใบเล็กๆสบายเลยแล้วก็ได้ห่วงต่างหากนะก็อันนี้มันจะเป็นชุดทำพวงกุญแจไงมันก็จะมีห่วงเล็กห่วงใหญ่ได้มาอีกยี่สิบห่วงแล้วก็ได้พวกห่วงสำหรับขยายต่อโซ่แล้วก็พวกตัวเกาะตุ๊กตาอันนี้ก็ได้เยอะนะทุกคนอันนี้ก็สองช่องแล้วก็ได้ห่วงพวงกุญแจอันเล็กๆอีกก็คือสำหรับประดิษฐ์ประดอยงาน
คือ ตัว
ดี ไอ วาย ต่างๆของเรานั่นแหละก็เอามาดัดแปลงใช้กับสายกระเป๋ากลมนะคะปกติสายกระเป๋ากลมๆนะเขาจะมีท่อกลมๆใส่ต่างหากคู่หนึ่งก็ครึ่งร้อยออกมาแบบนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะทุกคนแล้ววิธีทำป้าก็ทำให้ดูแล้วนะคะเป็นคลิปอยู่ในช่องนะเข้าไปดูได้ค่ะแรกๆเลยป้าปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะทำพวงกุญแจโลหะมีสีเงินแล้วก็สีทองพร้อมห่วงโซ่ขยายสั่งได้ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือเลยจ้าแพลตฟอร์มอื่นกดที่ลิงก์จ้า
ป้า สิบ คลิป ชุด